ถามเสร็จแล้วถามว่าฉลาดไหม
พอได้พอได้
คำถามต่อไปค่ะ
อุ้ย
คุณต้องตอบให้ได้ว่า ระหว่าง athleisure กับ double jeans คุณชอบแบบไหนค่ะ
ผมชอบทั้งสองอย่างเลยครับผม
เพราะอะไรคะ
เดี๋ยวอธิบายก่อนครับ Double Jeans เป็นจีนที่จีนซ้อนจีนครับผมหมายความว่ามียีนตัวหนึ่งแล้วก็มียีนอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะใส่กับรองเท้าบูทครับผมซึ่งทุกคนที่เขาแต่งกันตรงนี้นะครับอย่างเช่นพี่เมฆของเราตรงนี้ครับผม
โอเค
เอาช้าๆคือว่ายีนสองแบบแล้วก็ใส่กับรองเท้าบูทเวลาออกงานครับส่วนใหญ่จะเป็นยีนที่แบบเอ่อเอ่อกางเกงแบบฟิตๆหน่อยแล้วก็ดูแบบเข้ารูปร่างของเรานิดนึงครับแต่ส่วน athleisure นะครับผมก็จะเป็นยีนแบบคือ street
ดูปากเจมานะคะอีกทีหนึ่งค่ะ
athleisure
อ่ะพูดพร้อมกันนะคะ Athleisure
ร้องไห้ร้องไห้
Athleisure
คือเป็นยีนอีกแบบครับเป็นยีนที่แบบใส่ smart แล้วก็ใส่แบบ street ครับอย่างพี่ๆเขามาเต้นตะกี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็อย่างชุดของผมก็จะเป็นยีนแล้วก็ใส่กับรองเท้าผ้าใบสบายๆไม่ต้องฟิตมากครับผมแต่ที่ผมบอกผมชอบทั้งสองอันเนี่ยเพราะว่าทำไมครับผมเป็น mix and match ระหว่าง double jeans กับ athleisure
อ๋อ
นี่เนี่ยเป็นไหมครับ อืม
เป็นการ mix and match นั่นเองอ่ะเก่งไหมคะถ้าเก่งขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
ใช่ ต้องขอบคุณทางดีไซเนอร์
So proud of you man.
Yeah, thank you.
So proud of you. Yeah man. โอเค <laughs> คำถามต่อไปนะคะ ถามว่าแล้วปกติเนี่ย item จีนแบบไหนที่บ่งบอกความเป็นตัวเองมากที่สุด
เอ่อผมเหรอครับก็น่าจะเป็นแจ็คเก็ตยีนครับอย่างอย่างที่ใส่อยู่ตอนนี้ครับคือเวลาเราไปต่างประเทศจะต้องมีแจ็คเก็ตยีนต้องมีรูปเป็นแจ็คเก็ตยีนหรือไม่ก็เวลาเอ่อ meet and greet ของผมนะครับผมจะร้องขึ้นมาร้องเพลงผมก็ต้องใส่แจ็คเก็ตยีนเป็นธรรมเนียมครับผม อันนี้เป็นเรื่องจริงครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยรู้
คราวนี้สำหรับแฟนคลับทุกคนสมมติว่าจะมาดูคุณเจมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะ
ครับ
mix and match ยังไงให้มันดูดีอ่ะมี trick ยังไงไหมคะว่าต้องทำยังไงให้เราสามารถ mix ชิ้นหนึ่งกับ match อีกชิ้นหนึ่งมารวมกันแล้วทำให้เป็น total look ที่ดูดีได้
คือผมว่าเรื่องการเลือกเสื้อผ้ามันเป็นเรื่องของความความมั่นใจครับ confidence ในตัวเราเราต้องเลือกที่แบบเรามั่นใจแล้วเราต้องรู้ด้วยครับว่า ร่างกายเราอะสรีระเป็นยังไงอย่างผมอะขาใหญ่ครับผม อย่างผมอะมีเป็นคนมีสะโพกใช่ไหมครับเราก็ต้องเลือกกางเกงที่แบบไม่ฟิตเกินไปเพราะว่ามันจะไม่ค่อยสบายใช่ไหมครับเราก็ต้องเลือกกางเกงที่แบบสบายใส่สบายสบายหน่อยขายาวขาสั้นแขนยาวมันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้ครับและที่สำคัญครับเลือกสิ่งที่คุณชอบครับผมหรือไม่ก็ใส่สิ่งที่แม่ของคุณซื้อให้ก็ได้ครับผม จริงๆครับ
ดีค่ะ ตอนนี้เชื่อฟังแม่นะคะ เดี๋ยวพอโตกว่านี้อีกนิดนึงมีแม่คุณก็ต้องเชื่อฟังแม่คุณ
ครับ เนี่ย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 
โตกว่านี้ไง
ครับตัวคนนี้
ตอนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ใช่ครับใช่
อ่ะท้ายสุดนี้นะคะ อยากให้ฝากเชิญชวนเหล่า Jeans Lover มาช็อปกันกับ Robins on Jeans สองพันสิบหก ค่ะ
ครับสำหรับทุกคนที่อยู่ที่ห้างซีคอนสแควร์นี้นะครับที่ใครที่เป็น Jeanista นะครับอย่าลืมนะไปบอกเพื่อนๆทางบ้านนะครับเพราะทุกคนต้องใส่ยีนนะถ้าเกิดไม่มีใครใส่ยีนผมไม่เชื่อครับผมก็ให้เข้ามางานนี้นะครับมาดูมาเรียนรู้ถึงสไตล์แต่ละสไตล์นะครับที่ที่เป็นกางเกงยีนแล้วก็มีแบรนด์สวยๆมากมายครับผมอย่าง สามารถเข้าไปดูรูปได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงลง ไอ จี เรียบร้อยแล้วรูปของทั้งผมแล้วก็นักแสดงศิลปินนางแบบนายแบบทุกท่านนะครับก็ฝากด้วยครับ Robins on Jeans สองพันสิบหก ครับผมขอบคุณครับ
เจ๋งมาก โอเค ท้ายสุดคุณหมอฝากผลงานของตัวเองสักนิดนึงไหมคะ
ครับ ก็ ฝากละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษด้วยนะครับก็ ช่วงนี้ก็กำลังมันเลยครับอย่างที่บอกครับอย่าลืมกลับไปดูละครกันด้วยนะทุกคน แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการดูละครครับไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ ฝากผลงานอื่นๆด้วยครับอย่างเช่นหนังในคนเรือครับขอบคุณครับ
เจมส์มา เจมส์อยู่กับเราบนเวทีก่อนนะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนะคะ